รายงานผลการดำเนินงานตามข้อตกลงการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2568 การประเมินระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ถึง 30 กันยายน พุทธศักราช 2568 ผู้จัดทำรายงานผลการดำเนินงาน นายอรรถพล บัวชุม ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูล สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ จากการดำเนินงานพัฒนาตามข้อตกลง PA ในรอบปีการศึกษาที่ผ่านมา นายอรรถพล บัวชุม ได้บริหารจัดการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูล โดยสังเขปตามประเด็นตัวชี้วัดในการพัฒนางานตามข้อตกลงดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ พัฒนาและจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้มีความเหมาะสมตามศักยภาพของผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก โดยจัดเปลี่ยนรูปแบบการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนพัฒนาประจำปี โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในสถานศึกษา สอดคล้องกับนโยบายโดยคิดค้นและปรับเปลี่ยนแบบการประเมินเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และมีการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2569 และแผนปฏิบัติการประจำปี 2568 โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้สำหรับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก รวมถึงหลักสูตรงานอาชีพ มีการนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ การปรับปรุงหลักสูตร และมีการนิเทศ กำกับติดตามอยู่เสมอ และนำผลการประเมินนำมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่มีความเหมาะสมกับผู้เรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและออทิสติก มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน กำหนดให้ครูมีการจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล จัดทำแผนการสอนรายบุคคล ตลอดจนมีการกำหนดสื่อ สิ่งอำนวยความสะดวก บริการ และการช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ให้เฉพาะบุคคลอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมให้ครูใช้กระบวนการ PLC กระบวนการวิจัยสร้างสื่อนวัตกรรม เพื่อเป็นแนวทางการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูรายกลุ่มสาระการเรียนรู้ และรายบุคคลในทุกภาคเรียน การจัดอบรมครู ส่งเสริมและสนับสนุน โดยการพัฒนาให้ครูมีความรู้ความเข้าใจ ในการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามหลักสูตรที่กำหนด และบรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการรายงานผล การนำไปใช้หรือปรับปรุง เป็นไปตามแผนการจัดการเรียนรู้ และแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล IEP มีการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างน้อยปีละ1ครั้ง เพื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงแผน พัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง และนำผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพการจัดการศึกษา มาเป็นข้อมูลในการจัดทำรายงานประจำปี จัดกิจกรรมส่งเสริมกระบวนการเปลี่ยนแปลง เรียนรู้งานอาชีพ ประจำสัปดาห์ เพื่อนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ในรูปแบบการมีส่วนร่วม และได้มีระบบประกันคุณภาพการศึกษา ภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง การจัดกิจกรรมอบรมการทำวิจัยชั้นเรียน ให้แก่ครูทุกคน และมีการนิเทศติดตามอย่างเป็นระบบ จัดทำผลงานวิจัยของสถานศึกษา เพื่อพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ และยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ให้สอดคล้องนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ พัฒนาโครงสร้างการบริหารภายในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2568 ให้สอดคล้องกับบริบทและภารกิจของสถานศึกษา พัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานงบประมาณ กลุ่มบริหารงานทั่วไป เพื่อยกระดับการบริหารจัดการสถานศึกษาตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบายตามหลักบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในที่ประชุมครูและบุคลากรประจำเดือน และเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น มีการพัฒนาระบบสารสนเทศ และจัดทำแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน โดยมีการประชุมชี้แจงบุคลากร เพื่อมอบหมายงาน และให้มีกรรมการนักเรียนในรูปแบบของสภานักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียน และจัดกิจกรรมเพื่อให้ความช่วยเหลือผู้เรียน ส่งเสริมและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการจัดทำคู่มือระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ระบบสารสนเทศ ที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน และได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน ส่งผลให้โรงเรียนได้รับโรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ 3 ดาว ประจำปี 2566 ระดับเขตตรวจราชการที่ 17 รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ปี 2567 ประเภทรางวัลเกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยม รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประเภทดีเด่น ปี 2567 ปีที่ 1 ปี 2568 ปีที่ 2 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลพระพฤหัสบดีระดับจังหวัด ด้านสวัสดิการและสวัสดิภาพ กลุ่มผู้บริหารสถานศึกษา ตามโครงการยกย่องผดุงเกียรติคุณ และบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2567 ของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือสกสค เกียรติบัตรรางวัลระดับทอง สถานศึกษา เสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยที่เป็นเลิศ ปี 2567 ของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ โล่ประกาศเกียรติคุณ โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ประจำปี 2568 จากกรมอนามัย ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนพัฒนาประจำปี มีแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษา 2567 และ 2568 ที่ตอบสนองนโยบายและจุดเน้นของต้นสังกัด โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และการนำไปปฏิบัติจริงตามเป้าประสงค์ ด้วยพันธกิจของสถานศึกษา และจัดทำคู่มือการดำเนินงานที่เป็นปัจจุบัน การใช้นวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุก เพื่อยกระดับการบริหารจัดการสถานศึกษา มีเครื่องมือ นวัตกรรม และการบริหารเชิงรุก ใช้กระบวนการบริหารงานแบบมีส่วนร่วม ด้วยกระบวนการ PDCA ในการบริหารจัดการ มีโครงการและกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย ตรงต่อความต้องการและความสนใจของผู้เรียน ส่งเสริมให้ครูริเริ่ม พัฒนา สร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัล ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมสนับสนุนผู้เรียนทางด้านวิชาการและวิชาชีพ มีการนิเทศกำกับติดตามอย่างเป็นระบบ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้ส่งเสริมและพัฒนาเครือข่าย การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมในสถานศึกษา เช่น เครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน และองค์กรภายนอกสถานศึกษา มีการจัดระบบให้บริการผู้เรียนในสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับทุนสนับสนุนการศึกษา และความช่วยเหลือจากเครือข่ายต่างๆ พร้อมทั้งการจัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองประจำภาคเรียน และสิ้นปีการศึกษา การประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีการศึกษา ครูและบุคลากรนำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญของจังหวัด และงานจิตอาสาพัฒนาชุมชนต่างๆ ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าร่วมการอบรมและพัฒนาตนเองทางวิชาชีพ เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ของหน่วยงานต้นสังกัด และองค์กรภายนอก เป็นแบบอย่างที่ดีในการเข้าร่วมการอบรม ในการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ที่ได้รับมาบริหารจัดการและถ่ายทอดให้กับครูและบุคลากรในสถานศึกษา อาทิเช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA ณ ห้องประชุมโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูล กิจกรรมค่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เพื่อส่งเสริมความร่วมมือพัฒนาศักยภาพเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สู่การมีงานทำให้กับผู้ปกครองนักเรียน บันทึกความร่วมมือ MOU ระหว่างโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูล และสมาคมครูการศึกษาพิเศษไทย พร้อมทั้งได้มีการพัฒนาสร้างเพจโรงเรียน ในโครงการสินค้าจากฝีมือนักเรียนผลิตปัน เพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์งานอาชีพของนักเรียน ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษาแห่งความสุขและปลอดภัย 1. สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูล จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านสติปัญญาและออทิสติก ตั้งแต่ระดับอนุบาล ถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย ให้บริการทั้งนักเรียนอยู่ประจำและนักเรียนไปกลับ ซึ่งนักเรียนแต่ละคนมีความแตกต่าง มีพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และมีปัญหา ไม่ว่าจะเกิดจากสภาพทางด้านร่างกาย จิตใจ และอารมณ์แตกต่างกันไป และจากนโยบายของสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ด้านความปลอดภัยของนักเรียนประจำในสถานศึกษา ที่จะต้องดูแลความปลอดภัยของนักเรียนประจำตลอดระยะเวลาที่พักอยู่ในสถานศึกษา จึงเป็นบทบาทหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษา ครูและบุคลากรทุกคน เป็นภาระงานที่ส่งผลต่อปัญหาสุขภาพกาย สุขภาพจิต ความวิตกกังวล และความเครียดในการทำงานของครูและบุคลากร โรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูล เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาศักยภาพ ป้องกันและแก้ไขปัญหา ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ รวมถึงส่งเสริมความมั่นใจ สร้างความร่วมมือในการทำงานด้านความปลอดภัยที่มีประสิทธิภาพ ให้บุคลากรสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข ลดความเครียดในการปฏิบัติหน้าที่ ข้าพเจ้า ในฐานะผู้อำนวยการโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูล จังหวัดพิษณุโลก ได้เล็งเห็นความสำคัญของการดำเนินงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา จึงได้วางแผนริเริ่มการพัฒนารูปแบบการบริหารสถานศึกษาแห่งความสุขและปลอดภัย โดยจัดระบบบริหารจัดการความปลอดภัยโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูล ที่มีความชัดเจน มีกระบวนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจน และกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ ประสานและสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ให้สามารถช่วยกันดูแลเอาใจใส่นักเรียนพิการอย่างใกล้ชิด และหาทางหรือวิธีการป้องกัน หรือแก้ไขปัญหานักเรียนได้ เพื่อให้นักเรียนสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข รักษามาตรฐานความปลอดภัยของนักเรียน และพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมและพัฒนางานในทุกด้านของนักเรียน ทั้งเรื่องการพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะวิชาการ และทักษะอาชีพ ด้วยการบริหารจัดการตามมาตรการ 3 ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม ตามขอบข่ายความปลอดภัยของสถานศึกษา 4 กลุ่มภัย 1. ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ 2. ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ 3. ภัยที่เกิดจากการละเมิดสิทธิ์ 4. ภัยที่เกิดจากผลกระทบต่อสุขภาวะทางกายและจิตใจ และสร้างองค์ความรู้ด้านการดูแลสุขภาพ สุขภาวะแก่ครู และบุคลากรโรงเรียนพิษณุโลกปัญญานุกูล เพื่อสร้างการมีสมดุลชีวิตการทำงาน อีกทั้งยังเป็นการช่วยสร้างวิถีชีวิตที่มีความสุข สุขภาพดีให้กับคนทำงาน เมื่อครูมีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ย่อมส่งผลดีให้กับนักเรียนที่ได้เรียนรู้กับครูด้วยเช่นกัน ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ด้านนักเรียน นักเรียนร้อยละ 100 มีความปลอดภัย และได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างมีประสิทธิภาพ ส่งเสริมการพัฒนาทุกๆด้านของนักเรียน ทั้งเรื่องการพัฒนาทักษะชีวิต ทักษะทางวิชาการ และทักษะอาชีพ ด้านครู ครูร้อยละ 100 ปฏิบัติงานตามรูปแบบการบริหารสถานศึกษาแห่งความสุขและปลอดภัย มีสมดุลชีวิตกับการทำงาน และได้นำไปใช้ในการดูแลนักเรียนในความรับผิดชอบของตนเองได้ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารสถานศึกษาแห่งความสุขและปลอดภัย เชิงคุณภาพ ด้านนักเรียน ได้รับการดูแลช่วยเหลือ รูปแบบการบริหารสถานศึกษาแห่งความสุขและปลอดภัยอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านครู ครูมีแนวทางในการปฏิบัติงานด้านความปลอดภัย ตามรูปแบบการบริหารสถานศึกษาแห่งความสุขและปลอดภัย และนำไปใช้ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประสิทธิผล ด้านสถานศึกษา โรงเรียนมีรูปแบบการบริหารสถานศึกษาแห่งความสุขและปลอดภัย จากการบริหารงานของผู้อำนวยการอรรถพล บัวชุม ทำให้ทุกภาคส่วนมีความสุข เกิดภาพแห่งความรัก ความอบอุ่นที่เกิดขึ้นระหว่างผู้บริหาร คุณครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ที่มีส่วนร่วมในการจัดการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง มีความสุข ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจ สามารถดำเนินชีวิตด้วยการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนในทุกๆสถานการณ์สืบไป